สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผม จะมาตัดผักสลัดส่งให้กับลูกค้า มาชมผักสลัดกรีนโอ๊คที่ ครบกำหนดวันจำหน่ายให้กับ ลูกค้าที่สั่งจองไว้แล้วนะครับ ผักสลัดกรีนโอ๊คของผมปลูกบนชั้นไม้ในกระถาง ครับ ครบ 50 วันแล้วครับผม จะพาท่านผู้ชมมาชมผักสลัดก่อนที่เราจะตัดนะครับ นี่ผักสลัดกรีนโอ๊คของเราครับผมตอนเช้าๆนี่นะครับ เดี๋ยวก็พอลูกค้าสั่งที่สั่งเอาไว้นะครับเราก็ตัดส่งเลยครับจะได้สดกรอบอร่อย พร้อมรับประทาน น่าทานมาก นะครับผม ท่านผู้ชมคนไหนสนใจที่จะปลูก เอาไว้ข้างบ้านในพื้นที่ที่ไม่มากนะครับก็ลองทำดูได้นะครับ ปลูกข้างบ้านที่แดดส่องถึงนะครับเพราะผักสลัดกรีนโอ๊คก็ชอบแดด ถ้าเกิดว่าแดดร้อนจัดเราก็พรมน้ำนะครับผมช่วงเที่ยงๆอะไรพรมน้ำนะครับ ให้เขาได้ น้ำ ผักเขาจะได้ไม่เหี่ยวมาก ช่วงเที่ยงๆบ่ายๆเงี้ยครับ ท่านผู้ชมก็ปลูกเอาไว้ที่บ้าน เอาไว้รับประทานเองก็ได้นะครับ พื้นที่ในการปลูกก็ไม่เยอะลองใช้ดูนะครับกระถางที่เราใช้ก็ 8 นิ้ว นะครับผมส่วนดินที่ผมใช้ก็เป็นดินสูตรสี่สหายที่ผมได้ทำลงไปในคลิปนะครับถ้าใครสนใจก็เปิดดูได้ครับดินสูตรสี่สหายก็จะ ช่วยให้กับพืชผัก ได้โตงามครับผม มีอาหารเยอะ นะครับลองดูได้นะครับ ถ้าใครอยากทำไว้รับประทานเองที่บ้านก็สนใจก็เปิดดูในคลิปได้ครับ ส่วนวันนี้เดี๋ยวเราก็มาตัดส่งให้กับลูกค้าต่อไปนะครับขอบคุณครับ